เพียงลูกค้ากดปุ่มตรงนี้นะคะ แล้วดันขึ้นให้สุดค่ะ ไม่ต้องการให้ตัวยกคางหล่นลงนะคะ ลูกค้าสามารถปลดล็อกขึ้นตรงนี้ค่ะ จะเป็นเม็ดกระดุมค่ะ ถอดง่ายค่ะ ดึงเลยค่ะ เพราะจะมีเม็ดกระดุมทั้งสองข้างค่ะ จะมี 2 จุดที่เราต้องสังเกตนะคะ จุดที่ 1 ค่ะ แล้วก็จุดที่ 2 ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Real Rider นะคะ แน่นอนเลยค่ะ วันนี้เรามาพบกับหมวกยกคางแบรนด์ Real ค่ะ เป็นตัวรุ่น Storm ลาย Power ค่ะ จะมาทั้งหมด 3 สี มีสีขาวดำ ขาวทอง แล้วก็ขาวแดงค่ะ ไซส์ของหมวกรุ่นนี้นะคะ จะมีไซส์ S M L XL แล้วก็ XXL ค่ะ และในส่วนของ shield นะคะ เขาจะให้มาพร้อมกับ shield ใสค่ะ ส่วนแว่นกันแดดด้านในนะคะ จะเป็นสี Dark Smoke ค่ะ และในส่วนของช่องลมเข้านะคะ จะมีทั้งหมด 3 จุดค่ะ จุดที่ 1 ค่ะ จุดที่ 2 และจุดที่ 3 ค่ะ ส่วนช่องลมออกจะมีทั้งหมด 3 จุดเช่นกันค่ะ จุดที่ 1 ด้านบนค่ะ จุดที่ 2 แล้วก็จุดที่ 3 ค่ะ น้ำหนักหมวกจะอยู่ที่ 1,550 กรัม บวกลบ 50 กรัมค่ะ ส่วนมาตรฐานนะคะ ได้มาตรฐานมอก.และ ECE ค่ะ ส่วนราคาจะอยู่ที่ 2,800 บาทค่ะ และวิธีการใช้งานก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงลูกค้ากดปุ่มตรงนี้นะคะ แล้วดันขึ้นให้สุดค่ะ หากลูกค้าไม่ต้องการให้ตัวยกคางหล่นลงนะคะ ลูกค้าสามารถปลดล็อกขึ้นตรงนี้ค่ะ แว่นกันแดดนะคะ สไลด์ไปด้านหลังค่ะ หากลูกค้าต้องการปลดล็อกตัวยกคางนะคะ ลูกค้าสามารถปลดล็อกปุ่มตรงนี้ แล้วลูกค้าก็ดันลงค่ะ สำหรับสายรัดคางนะคะ จะเป็นกิฟล็อกค่ะ ดึงสายสีแดงขึ้นค่ะ ค่ะ และวิธีการถอดนวมสำหรับทำความสะอาดนะคะ เพียงลูกค้ากดปุ่มสีแล้วดันขึ้นให้สุดค่ะ ถอดกิฟล็อกออกก่อนเลยค่ะ แล้วก็ตัวนมนะคะจะมีแก้มค่ะ ลูกค้าดึงออกเลยค่ะ ทำทั้งสองข้างเลยนะคะเหมือนกัน
เป็นกระดุม
จะเป็นเม็ดกระดุมค่ะ ถอดง่ายค่ะ ตัวนี้จะเป็นด้านบนศีรษะนะคะ ดึงเลยค่ะ เพราะจะมีเม็ดกระดุมทั้งสองข้างค่ะ ด้านบนศีรษะค่ะ
ตอนนี้ลูกค้าอาจจะต้องเบาๆมือนิดนึง
ช่วงนี้ลูกค้าอาจจะต้องเบาๆมือนิดนึง
ค่อยๆถอด
ค่อยๆถอดนะคะ ค่ะก็จะมีทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะ ส่วนแผ่นใต้คางลูกค้าก็สามารถถอดออกได้เลยค่ะ ดึงออกได้เลยค่ะ ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะง่ายๆค่ะ ส่วนวิธีการใส่นะคะ เราจะเริ่มตรงกลางหัวก่อน ดันด้านข้างเข้าก่อนเลยค่ะ ค่อยๆไล่ทีละปุ่มนะคะ ด้านข้างมุมนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ ส่วนด้านหลังค่ะติดเม็ดกระดุมเข้าไปได้เลยค่ะ
กระดุมเข้าไปได้เลย ต่อไปจะเป็น
ต่อไปจะเป็นตัวนวมแก้มค่ะ สอดสายเข้าไปได้เลยค่ะ
จากด้านหลัง
ใส่เขี้ยวจากด้านหลังค่ะ ค่อยๆดันนะคะ ลูกค้าไล่ไปตามตัวขอบยางได้เลยค่ะ จากนั้นลูกค้าก็ติดตัวเม็ดกระดุม
จากนั้น ได้
ค่ะ อีกข้างก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ
ลองสาย
สอดสายเข้าไปก่อนค่ะ จากนั้น
ใส่เขี้ยวด้านหลัง
ใส่เขี้ยวด้านหลังได้เลยค่ะ ค่อยๆไล่นะคะ จากนั้นติดเม็ดกระดุมทั้งสองข้างค่ะ
จากนั้นจะ
จากนั้นจะเป็นวิธีการใส่ตัวคางนะคะ นี่ค่ะ
ตัวนี้นะ
ตัวนี้นะคะ ใส่ไปที่ปุ่มได้เลยค่ะ ทั้งสองด้านได้เลยนะคะ
เลยค่ะ
ค่ะ และนี้ก็จะเป็นวิธีการใส่ง่ายๆเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นวิธีการถอดชิวนะคะให้ลูกค้าดันกระจกขึ้นให้สุดค่ะ จะมี2จุดที่เราต้องสังเกตนะคะ จุดที่1ค่ะ แล้วก็จุดที่2ค่ะ วิธีการถอดนะคะ ลูกค้าสไลด์ด้านล่างค่ะ แล้วก็เขี้ยวจะเด้งออกค่ะ ไม่สุด ส่วนอีกด้านทำเหมือนกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นวิธีการเอาออกง่ายๆค่ะ ส่วนวิธีการใส่นะคะ ลูกค้าสังเกตง่ายๆนะคะ2จุดค่ะ จุดที่1ค่ะ แล้วก็จุดที่2 จุดแรกนะคะ ลูกค้าใส่เขี้ยวตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดันเข้าให้สุด แล้วลูกค้าก็สไลด์ตรงนี้นะคะ ลง แล้วก็ปล่อยค่ะ อีกข้างก็ทำเหมือนกันนะคะ ดันเข้าให้สุดค่ะ ค่ะ หากลูกค้าสนใจเข้ามาลองไซส์หรือเลือกซื้อสินค้า ร้าน Real Rider จะอยู่ที่ห้างเมกะบางนา โซนโฮมโปรชั้น1ค่ะ หากลูกค้าสนใจเข้ามาลองไซส์และเลือกซื้อ ร้าน Real Rider จะอยู่ที่ห้างเมกะบางนา โซนโฮมโปรชั้น1ค่ะ หากลูกค้าสนใจสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ สามารถติดต่อด้านนี้ได้เลยค่ะ